สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ดูเส้นหัวใจกันนะครับเส้นหัวใจที่ดีกับเส้นหัวใจที่เสีย มันจะส่งผลยังไงกับชีวิตของคนเราแต่ละคนนะครับ เส้นหัวใจที่ดีนี่ก็คือจะต้องไม่มีเส้นอื่นๆมายุ่งยากมาก ไม่มีเกาะไม่มีดอกจันไม่มีสามเหลี่ยมหรือเส้นไม่แตกไม่แยก ไม่มีเส้นเข้ามาพัวพันมากนะครับ หรือไม่มีเส้นเหมือนคล้ายๆเป็นรากไม้ที่ ติดที่ปลายเส้นด้วยนะครับหรือทิ่มหัวลงข้างล่างเกินไปอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นเส้นหัวใจในทางบอกลักษณะที่ว่ามัน จะยุ่งยากมันจะมีเรื่องไม่ดีเข้ามาใน ของคนคนนั้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องความรัก เกี่ยวกับเรื่องของทางอารมณ์ของคนนั้นด้วยเหมือนกัน เส้นหัวใจที่จะมานำเสนอให้ดูนะครับเป็นเส้นแรกก็คือเส้นหัวใจอมทุกข์นะครับ ก็อื่นก็ขีดเส้นอื่นให้ดูก่อนนะ จะได้แยกกันอันนี้ก็จะเป็นเส้นสมองนะครับ เส้นหัวใจอมทุกข์ก็คือมันจะมีลักษณะ หักลงนะครับมันจะหักลงอยู่ในตำแหน่ง ใต้ตำแหน่งของ เนินอาทิตย์ ตัวตัว ตัวต้นเส้นจะมาอย่างนี้นะครับมาปกติมาปกติแล้วก็จะหักลงนิดนึง แล้วก็วกขึ้นอย่างนี้นะครับ นะครับมันจะหักลงนิดนึงนะจุดนี้มันจะหักลงนิดนึงแต่นี่ขอลบออกมันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ
หัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
อืมเอาเป็นว่าต้นเส้นเนี่ยมันจะยาวมาปกตินั่นแหละ นะครับต้นเส้นจะยาวมาปกติแล้วพอถึงจุดนี้มันก็จะหักลงอย่างนี้นะ หักลงไปอย่างนี้นะครับ หักลงไป ปลายอาจจะเชิดขึ้นมาหรือจะหักลงอีกก็แล้วแต่แต่จุดนี้แหละ จุดสำคัญก็คือจุดใต้นี้ จุดที่มันหักลงนี่คือมันมีลักษณะบ่งบอกว่าความทุกข์ เพราะเนินอาทิตย์นี่มันเป็นเรื่องสำคัญเนินสำคัญแสดงว่ามันจะต้องเกิดมีเรื่องราวสำคัญ ที่จะเกิดขึ้นในกับความรักหรือกับหัวใจคนนั้นก็ได้นะครับคำว่าอมทุกข์เนี่ย ถ้าเกิดมีความรักมันก็คือมีรักแล้วก็มีแต่ความทุกข์ความเศร้าความผิดหวังถ้าเกิดได้มีความรักคุณอาจจะเป็นโรคหัวใจ ที่จะทำอะไร ออกแรงมากก็ไม่ได้ ใช้แรงมากก็ไม่ได้มันเลยเป็นด้านของความทุกข์ ทุกข์ที่อยู่กับโรคภัยไข้เจ็บนั่นเองนะครับ เส้นหัวใจที่ดีก็คือจะเป็นเส้นที่ยาวยาวดีกว่าสั้นแต่ยาวในที่นี้ก็อย่ายาวมาก ยาวดีกว่าสั้นในที่นี้ก็คือถ้าเกิดว่า ก็ยาวให้มาอยู่ถึงในเนินเนินพฤหัสกลางเนินพฤหัสนี่นะครับถ้าล้ำมามากเกินไปมันก็คือจะยาวเกินนั่นแหละ อันนี้มันก็เลยจะกลายเป็นเสียเหมือนกันนะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นหัวเส้นหัวใจรักรักไม่แน่นอนนะครับเส้นหัวใจรักไม่แน่นอนเนี่ย ตัวเส้นมันจะเป็นสั้นๆนะต่อกันไปนะ เส้นที่ว่าเนี่ยมันจะเป็นเส้นสั้นๆบ้างยาวบ้างนะครับ คำว่ารักไม่แน่นอนเนี่ย คือเอาเป็นว่ามันจะไม่ใช่เป็นเส้นหนึ่งเส้นเดียวกันนั่นแหละนะครับ ถ้ายิ่งมาลงในช่องหมดเปลืองนะสมมติว่าถ้ามันทิศทางไปนี่ลงในช่องหมดเปลืองเนี่ย มันก็ความไม่แน่นอนส่วนหนึ่งก็อารมณ์ของเจ้าตัวแหละ ด้วยเหมือนกันนะครับ เส้นมันจะเป็นเส้นสั้นๆปุๆสั้นๆหรอก บุคคลใดที่มีเส้นลักษณะแบบนี้นะครับ ความรักหรืออารมณ์ทางอารมณ์มันจะไม่แน่นอนจะไม่ยืดยาว จะมีความมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรก็จะดีชั่วครั้งชั่วคราว ไม่ยืดไม่ยาว สนใจอะไรก็จะสนใจพิเศษเป็นพักๆหวงแหนอะไรก็จะหวงแหนเป็นพักๆเมื่อมีของใหม่เข้ามาก็จะทิ้งของเก่าได้ทันที นะครับถ้าเป็นเด็กในช่วงวัยเด็ก ถ้าเป็นพวกของเล่นอะไรพวกนี้เห็นใหม่ๆมา ได้ของใหม่ๆมาก็ ส่งหักส่งหวงส่งแพง ถ้าตอนแรกๆใหม่ๆพอเล่นไปได้สามสี่มื้อทิมละ ทิมแล้วบ่สนใจแล้วเบื่อแล้วมีอันใหม่มาก็เล่นใหม่ไปเรื่อย เนี่ย มันคือความบ่แน่นอนของสภาวะจิตใจ ด้านการเรียนการศึกษาคือกัน อ่านหนังสือตำราตำรานี่ก็ ส่งมันตะ ช่วงแรกๆอาทิตย์แรกเท่านั้นล่ะ หลังจากนั้นก็เล่นเที่ยวตามอารมณ์ นะยิ่งโลกสมัยใหม่นี่มีโทรศัพท์ มือถือมีหมองให้เบิ่งหลายนะก้ม ลูบคลำๆอยู่แต่หน้าจอโทรศัพท์มันล่ะ นะครับสนใจอีกอย่างนี้บ่บ่มีเหี่ยวอยู่ยาวไปเรื่อยๆนะก็เหมือนกับเส้นใจมันขาดนะคืออารมณ์มันกับบ่ต่อเนื่องกันนะครับเหมือนเส้นที่มันสั้นๆนั่นแหละ ถ้าเป็นด้านความรักความรักก็ดีแต่ช่วงแรกๆช่วงใหม่ๆนะดีแต่ช่วงแรกช่วงใหม่ๆนะครับพอต่อไปก็คือความบ่แน่นอนนั่นแหละ มันเลยถูกตั้งชื่อว่าเส้นหัวใจรักไม่แน่นอน ไม่ใช่รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอันนี้มันเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะครับ ในแบบเส้นที่สองนะ ต่อไปก็จะเป็นเส้นหัวใจขาดต่อนะครับ ก็จะมีทั้งขาดต่อและขาดตอนนั่นแหละไอ้เจ้าสองเส้นเนี่ยมันก็มีความหมายคล้ายๆกันนะ เพราะเส้นหัวใจเนี่ยมันมาอย่างนี้แล้วก็จะมาขาด นะครับมันจะขาดอยู่จุดไหน จุดไหนเนินอะไรเนี่ยมันก็จะถูกบวกกับความหมายของเนินนั้นๆเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ ไอ้คำว่าขาดต่อขาดตอนนี่นะ อ่าสมมุติว่า เอาใหม่อ่าสมมติว่าเส้นหัวใจก็มาปกติอย่างนี้ แล้วก็จะมีเส้นมาต่อไปอย่างนี้ก็เรียกว่าหัวใจขาดต่อเพราะมันมาต่อไปอีกทีหนึ่ง นะครับมันถ้ามันต่ออยู่ในตำแหน่งของเนินอาทิตย์นี่มันก็จะมี ลักษณะอารมณ์ช่วงแรก มันก็ย่อมจะมาส่งผลในเรื่องของความรักความสำเร็จเหมือนกันเพราะมันจะบ่งบอกถึงสภาวะความเปลี่ยนแปลงของชีวิตที่จะเกิดขึ้น ในจุดที่เส้นมันขาดหายไปนั่นเองนะครับ ขาดต่อหรือจะเป็นขาดตอนขาดตอนก็จะมาในลักษณะเหมือนกันนั่นแหละอาจจะมาอย่างนี้ อันนี้คือเส้นขีดให้ดู นะครับข้างบนนี่เป็นขาดตอนนะครับเส้นข้างบนเนี่ย เป็นลักษณะขาดตอน ข้างล่างเป็นขาดต่อนะครับ มันก็คือจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคนนั้น รวมทั้งอารมณ์ส่วนตัวมันก็คือความไม่แน่นอนความหยิ่งในศักดิ์ศรี อาจจะพูดเร็วบางคนก็อารมณ์ขาดพูดเร็วพูดจาพูดตรงอย่างเงี้ยนะครับ แต่เส้นใจแบบนี้ จะวู่วามก็ต่อเมื่อ ถูกอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคุกคาม นะครับเพราะคนอยู่ขาดที่เป็นลักษณะแบบนี้เนี่ย ขาดต่อเนี่ยนะที่เห็นเห็นมาเนี่ย บางคนก็จะรักสงบไม่ค่อยสุงสิงกับใครแต่ถ้าเมื่อมีภัยจากคนอื่นเข้ามานะ อารมณ์ตัวนี้แหละมันจะตอบกลับด้วยความรุนแรงเหมือนกันนะครับ จุดที่มันขาดมันหายไปมันก็คือเกี่ยวกับเส้นใจแน่นอนเลยมันจะเกี่ยวกับเรื่องความรักโดยตรงเลย นะ ความรักโดยตรงเนี่ยถ้ามีคู่ก็จะมีเกิดการทะเลาะการมีปากมีเสียงกันได้บ่อยนะครับกระทบกระทั่งกันในทางคำพูด อารมณ์กันได้บ่อยอย่างเงี้ยนะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนโสดมันก็จะเลือกเยอะเลือกหาคนที่ถูกใจได้ยากอีกเหมือนกันนั่นแหละ เปลี่ยนเพื่อที่จะหาสิ่งดีๆให้กับตัวเองนั่นแหละครับส่วนจะเจอไหมจะได้ไหมมันก็ต้องไปดู ดูที่เส้นวาสนาเส้นอื่นๆที่มันประกอบที่มุ่งเน้นมาเกี่ยวกับด้านของความรัก ประกอบกันอีกทีนึงนะว่ามันจะไปในลักษณะยังไงแบบไหนนะครับ เพียงแต่ว่าเส้นหัวใจที่มันขาดจุดไหนก็คือมันก็คือความเปลี่ยนแปลง มันก็คือสิ่งที่มันจะสะดุดกับเหตุการณ์ในชีวิตที่จะเกิดขึ้นได้นั่นเองนะครับ ถ้าขาดหลายช่วงนะขาดหลายช่วงก็คือเสียหลายครั้งเหมือนกันนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นในช่วงอายุเท่าไหร่นี่เราก็ต้องนับที่เส้น หัวใจนั่นแหละนะครับเส้นหัวใจนี่เริ่มจากต้นเส้นให้นับเป็นหนึ่ง นะครับริมเลยริมเนินเนี่ย เนินพุทธนี่นะครับ ไปถึงเจ็ดสิบนะครับ ไปถึงเจ็ดสิบ มันมาขาดอยู่ในช่วงไหนมันก็คือจุดอายุ ก็นับไปนะมันก็จะตกจุดอายุตามนั้นหมายถึงว่าเหตุการณ์เรื่องราวมันก็จะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ อย่างมือตัวอย่างตัวนี้ที่นำมานะครับก็จะขาดอยู่ในช่วงอายุสามสิบ อาจจะอยู่ในช่วง ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด เปอร์เซ็นต์มันจะขาดซ้อนๆกันเข้าข่ายลักษณะ หัวใจขาดตอนได้นะครับก็คือเส้นมือนี้นะ เรื่องราวที่มันจะเกิดก็คือการหย่าร้างนั่นแหละนะครับถ้าคุณมีคู่มีความรักอยู่ก่อน ในความเป็นจริงของคนนะครับแต่ละคนเนี่ยขาดแล้วมันจะมีต่อมีซ้อนเข้ามาอีกนะ อันนี้อย่างลักษณะมือนี่มันเป็นลักษณะเส้นมันซ้อนข้างล่างด้วย มันมีเรื่องของรักซ้อนเข้ามาอีก เส้นเกี่ยวกับเรื่องความรักก็ยิงแทงทะลุมาอย่างนี้อีกอย่างเงี้ย มันเนี่ยมันก็เลยเกิดเรื่องแล้วว่าความรักถ้าเป็นลักษณะแบบนี้หลายจุดแบบนี้ อย่าล้างผิดหวังอกหักแน่นอนชัวร์ป้าบนะครับ คลิปต่อไปนะครับจะเป็นเส้นหัวใจ สร้างใดสร้างแล้ว แล้วก็เป็นเส้นหัวใจ ในความคิดฮอดมีแต่เจ้าผู้เดียว นะครับรอติดตามดูนะครับว่ามันจะเป็นเส้นยังไงแบบไหนนะครับ